ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดี FC ทุกคนเลยนะครับก็ วันนี้นะครับอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel ครับก็ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลปู่แพรนะครับผม ศาลปู่แพรแล้วก็ยายสาก็อยู่ข้างหน้านะครับ ก็วันนี้นะครับมาขอโชคขอลาภนะครับมาคนเดียวนะครับท่านผู้ชม เอารถเก๋งมานะครับจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็วันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้โชคได้ลาภ เป็นเลขอะไรนะท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็จะมาขอเลขธูปนะครับแล้วก็เลข CMC เช่นเคยครับท่านผู้ชม ก็เคยแตก3ตัวนะครับที่นี่นะครับที่ทีมงานมาขอนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยจะมาตามต่อนะครับผมว่าต้อง ผมเป็นสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้เหมือนงวดนี้แหละท่านผู้ชมจะมานะเหมือนงวดนี้จะมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับ ช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับบ่าวแพ็กนะครับผมในการ มาขอโชคขอลาภนะครับไปฝาก FC ทุกๆท่านนะครับก็อยากให้ FC ทุกๆท่านนะครับได้โชคได้ลาภนะครับถูกรางวัลที่1นะครับทุกๆท่านเลย นะครับท่านผู้ชมสิได้เบิดหนี้เบิดสินนะท่านผู้ชมเนาะสิได้มีเงินทองหลายๆนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปสำรวจด้านในนะครับแล้วก็ไปจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ศาลปู่แพรนะครับผมไปกันครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ทีมงาน ด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิม น้องน้ำ channel ป้าทองคนมีเซนต์มาวิน channel นะครับแล้วก็พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับผม โอเคครับ ไปครับเพื่อจังเสียงเอียงอย่างเนี่ยท่านผู้ชม เหมือน มีเสียงอะไรเดินอยู่ น่าจะลมนะท่านผู้ชมนะ เหมือนลมมันอย่างนะท่านผู้ชมก็โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในครับแล้วก็ จุดธูปบอกกล่าวบอกกันเนาะท่านผู้ชมไปครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมอันนี้บักอย่างนี่ท่านผู้ชมเฮิน อันนี้เฮินหน่วยอย่างนี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าต้นอะไรนะ ต้นยางบัวท่านผู้ชม กล้องหมดโฟกัส ท่านผู้ชมสาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่ ให้โชคให้ลาภลูกหลาน ให้แตก3ตัวตรงๆ เนี่ยปู่เพิ่นยืนเพิ่นนั่ง นะครับผม เนี่ยเสียงอย่างกอกแกกกอกแกกบุญผู้ชมเสียงกา เสียงกาเสียงเห็ดใบไม้หล่นนะแต่ว่า ก็มีลมอยู่นะครับวันนี้ มีลมนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม อากาศดีมากเลยสาธุเด้อปู่เด้อ หลานมาขอโชคขอลาภ งวดนี้งวดวันที่1มีนาคม2568เอาไปฝาก FC ทุกท่านเลยให้เพิ่นได้โชคได้ลาภทุกๆท่านเลยปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับณบริเวณแห่งนี้ ลูกหลานเดี๋ยวลูกหลานที่ได้จุดธูป แล้วก็นำของมาไหว้ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเตรียมของแล้วก็จุดธูปบอกกล่าว ศาลปู่แพรครับ โอเคครับไป ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจุดธูปนะครับบอกกล่าวศาลปู่แพรครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ยฝุ่นนะท่านผู้ชม ครับผมวันนี้ครับมาผู้เดียวนะครับ มาคนเดียวนะครับทีมงาน เพิ่นไปถ่ายทางอื่นนะครับท่านผู้ชมมันก็ได้ เตรียมของมาไหว้นะครับ บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชมอยู่นี่ มาไหวมาขอ โชคขอลาภโดยตรงเลยนะครับท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภโดยตรงเลยนะครับ ขอเซียมซีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ปู่เดินลูกหลานนำของมาไหว้ มาขอโชคขอลาภ ปู่โดนบันดาลให้เห็น3ตัวตรงๆนะเด้อปู่เด้อ อ่ะอันนี้ก็ ขอเลขธูปกับเลขเซียมซีเด้อปู่เด้อ ได้จุดเทียนก่อน จุดเทียนก็จักสิติดบ่ติดดอกครับท่านผู้ชม ว่าลมนะครับ ลมแรงมาก นั่นกับไฟก็สิ ติดบ่น้อบัดนี้ โอเคติดอยู่ท่านผู้ชม ติดอยู่แต่ว่ายันดับคือเก่า <laughs> นั่นดับไปเลย โอ้ลมมาแล้ว ดับแล้วท่านผู้ชม ลมแห้งนะครับ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะครับ ติดแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นมันที่นี่ เดี๋ยว หยิบเลขธูปก่อนท่านผู้ชม เอาเลขธูปก่อน สาธุลูกหลานสิได้หยิบเลขธูปออกมา ให้ปู่ เผยให้เห็น3ตัวตรงๆเด้อปู่ในเลขธูปสิออกมานี่งวดวันที่1ให้เห็น3ตัวแตกเลยเด้อปู่เด้อสาธุ โอเคครับออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วก็จุดเลยครับท่านผู้ชมจุดเลยท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมจะได้หาไอ้ซื้อ กาแฟที่ว่าเป็นแก๊สอยู่ท่านผู้ชมเพราะว่ากาแฟอันนี้มันเวลาจุดบ่ค่อยติดนะครับมันลมแห้ง ลมมาแห้งๆนี่ดับเลย นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะได้หาซื้ออยู่ บ่รู้ว่าซื้ออยู่ไสนะครับเดี๋ยวจะได้สั่งซื้ออยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ฝากนะครับฝาก FC นะครับ เข้าไปดูนะครับใน เพจ Facebook ด้วยนะครับผม ชื่อเพจบ่าวแพ็ก channel นะ บ่าวแพ็ก channel ช่องจริงนะครับ ฝาก FC เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ FC หลายท่านนะครับ ก็อยากให้ไปตอนกลางคืนนะครับ ทุกศาลแต่ว่าถ้าผมไปตอนกลางคืนทุกศาลนี่ผมว่าผม น่าจะหลอน แล้วก็อาจจะเสียสติไปเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่า <laughs> กสิพยายามมีสตินะครับ ไปทุกๆศาลนะครับ พยายามมีสติก็พยายามไม่เสียงดัง แต่ว่า เวลาไปศาลไหนก็ศาลท่านผู้ชม ลางเทื่อเฮาอยู่เงียบๆเฮาพยายามตั้งสมาธิจังซี้ นะครับ ก็มีเสียง ก็แก๊กๆตุ่มตามแบบนี้ ก็เลยต้องตกใจนะท่านผู้ชม เวลาคนตกใจนี่ก็คือ มันห้ามบ่ได้อีหลีครับ ห้ามไม่ได้จริง ๆนะครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจนะครับท่านผู้ชมว่า จะโหวกเหวกโวยวายทำไมนะครับ คือ จังหวะนั้นนะครับท่านผู้ชม จังหวะนั้น มันห้ามบ่ได้อีหลีครับ จังหวะนั้น ห้ามไม่ได้จริง ๆ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมสิจุด <laughs> ไฟแช็กติดบ่เนี่ยครับ ดับแล้วดับอีกอยู่ท่านผู้ชม บัว ผมสิจุดติดบ่นี่ท่านผู้ชม <laughs> ลมแรงมากครับ แต่ว่าเลขธูปนี่จุดติดไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ติดแล้ว ติดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ยกมือไหว้ปู่เทีเดียวติดเลย อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา มาจุดธูปแล้วครับแล้วก็บอกกล่าวนะครับปู่แพรนะครับอ่ะขอโชคขอลาภไปน้ำกันครับท่านผู้ชม ไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้มาขอโชคขอลาภมาขอเพิงบุญเพิงบารมีศาลปู่แพรยายสา ที่ รักษาปกปักรักษาในบริเวณแห่งนี้สถานที่แห่งนี้ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ผู้มี หูแก้วตาทิพย์ลูกหลานมาขอโชคขอลาภงวดวันที่หนึ่งมาขอเลขท้าย3ตัวรางวัลที่หนึ่ง ทั้ง มาขอ มื้อนี้ลูกหลานก็ได้ตกทุกข์ได้ยากอีหลีทั้ง FC ที่เพิ่นอยู่ไกล เพิ่นบ่ได้มาด้วยตัวเองเพิ่นได้เบิ่งผ่านช่อง YouTube ของลูกหลานก็ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภในเลขธูปในเลขเซียมซี ปู่เห็นตัวใดให้ปู่เผยออกมาเห็น3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ได้โปรดเมตตาสงสารลูกหลาน แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ที่อยู่ทางไกลที่อยู่ทางประเทศพุ่นละท่าน ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่3ตัวตรงๆ6ตัวตรงๆหมดเด้อปู่เด้อเพิ่นหยิบตัวใด ใบใดก็ให้เข้าของเพิ่น ให้ <coughs> เพิ่นได้โชคได้ลาภได้ร่ำรวยๆสุขูสุคนเด้อปู่เด้อสาธุ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ได้จุดธูปบอกกล่าวแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเขย่าเลขเซียมซีนะ สาธุ เช็คก่อน2 4โอเคครับครบครับท่านผู้ชม นะ เขย่า3ไม้ครับ3ไม้เด้อปูเด้อให้ปูหยิบออกมา งวดวันที่1 มีนาคม 2568 ปูเห็นตัวใดให้ปูหยิบออกมาโหลดเด้อปูเด้อสาธุ ไปครับท่านผู้ชม ไม้แรกครับท่านผู้ชมถูกล้นท่านผู้ชม ไม้แรกครับ หมายเลข2ครับท่านผู้ชม หมายเลข2นะครับไม้แรกนะ ไม้ที่2ครับ ไม้ที่2ครับท่านผู้ชม หมายเลข4ครับ24นะครับ24ถูกอย่างสุดท้าย ไม้ที่3ครับ หมายเลข4ครับ244ท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel จะมาทายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาไปฝาก FC นะครับก็พิจารณาเอาด้วยครับ บุญไผบุญมั่นมันที่นี่ท่านผู้ชม ก็ขอได้ นะครับแต่ว่าให้เป็นแนวทางนะครับโอเคครับตอนนี้เลขธูปนะครับไหม้ไปแล้ว2ตัวนะครับ เลขสวยมากครับท่านผู้ชม สวยมากนะ เดี๋ยว เอากล้องนะครับ มาดูเลขธูปแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังแล้วก็บริเวณต่างๆนะครับว่าเลขธูปใหม่ใกล้จะเบิดแล้วเหลืออีกตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องมาดูใกล้ๆครับ ไปครับท่านผู้ชมแต่ว่ายังใหม่บ่ท่านเบิดเนาะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบริเวณรอบๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ ปูแพนะครับ เพิ่นมีไก่นี่ท่านผู้ชม รวยเงินทองนะครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยให้ลูกหลานรวยๆเนี่ยเด้อปูเด้อ ไปครับท่านผู้ชม เบิ่งบริเวณต่างๆ คือมาตอนคืนนี่ก็เป็นตาย้านอยู่เด้ครับท่านผู้ชม มาตอนกลางคืนนี่ก็น่ากลัวนะ มาตอนกลางคืนนี่ผมก็ว่า น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย สุดๆนะครับ กิ่งไม้หล่น ไม่มีเลขโผล่นะท่านผู้ชม ภูมองใดบ่ ปกตินี่หลังศาลนี่จะมีเลขโผล่นะครับ แต่ว่าก็เอากล่องมาถ่ายเป็นแนวทางซื่อครับถ้ามีนะถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังครับผมมาขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีนะ ท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปครับ ไปดูเลขธูปนะครับ ใหม่เบิดแล้วครับท่านผู้ชม ไหม้หมดแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม เลขธูปนะครับที่ศาลปู่แพนะครับ งวดวันที่1มีนาคม2568นี้นะครับผม895ครับ895หรือ865นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านครับ ทางช่องบ่าวแพ็ก channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1มีนาคม2568นี้นะครับ นี่พศใหม่พอดีเลยท่านผู้ชมพศใหม่ ขอให้เฮงๆปังๆไม่แน่อาจจะมางวดนี้นะครับ ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านครับผม ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม สาธุเด้อ อาจจะล่มนะครับ ถูกขยับ อาจจะล้มนะครับเมื่อกี้ โอเคครับท่านผู้ชมผมก็จะได้เก็บของนะ ครับ ปูเด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภลูกหลานก็สิได้ลากลับนะครับก็สิได้ลากลับบ้าน ดูหลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม ให้แตก3ตัวตรงๆเด้อปูเลขธูปงามแห้ง งามคักงามแน่ แล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับท่านผู้ชมเลขธูปนะ ให้ FC ทุกคน ได้3ตัวตรงๆนะครับปูแพร่นะครับ ขอให้แตก3ตัวเด้อปูเด้อ ลูกหลานมาขอเพิงบุญเพิงบารมีปูพร้อมกับ FC ที่เพิ่นรับชมณตอนนี้ โอเคครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ ได้มาขอโชคขอลาภให้แล้ว นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ตรงศาลข้างหน้านะครับ จะได้กราบลาปู่แล้วสาธุลูกหลานจะได้ลากลับแล้วนะครับ สาธุ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ข้างหน้าครับท่านผู้ชม พาไปดูข้างหน้านะว่าผมยังไม่ทันได้ถ่ายเห็นนะ ตรงข้างหน้านะครับ เนี่ยตรงนี้มี ที่ผมมาเมื่อนั้นนี่ท่านผู้ชมเนี่ยผมเห็นเนี่ยตรงโพ้นเนี่ย มีเหมือนเป็นรูปปั้นนะ แต่คือหกแต่นอกท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ไปทางบนก่อน ใบไม้เยอะมากนะครับ ใบไม้เยอะมากเลย นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยมี รูปปั้นพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ด้วย ใบไม้อยู่นี่หลายโพดนะครับผมบ่กล้าย่างไปนะเผื่อมีงูมีหยังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าซองเบิ่งน้ำมนต์นี่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลของยายสานะครับท่านผู้ชมนะ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อ การจุดเลขธูปแล้ว ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำแน่เด้อ FC เพิ่นให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขรถนะครับ ทะเบียนรถ ของผมนะครับที่เอามานะคันเดิมครับท่านผู้ชม ผมได้โชคได้ลาภนำรถคันนี้นี่ ดูอยู่เลยท่านผู้ชมแต่อาจได้บ่หลายนะเพราะผมมีงบน้อยนะ ส่วนมากก็ไปต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ไปต่างประเทศนี่บ่อยมากนะครับท่านผู้ชม นะบ่แน่นะครับ ไม่แน่นะเคยแตก3ตัวตรงมาแล้วนะนี่ท่านผู้ชมนี่ แตก3ตัวตรงๆมาแล้วนะครับ ก็ตามนั้นครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพทย์ ก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับผม ศาลปู่แพรยายสานะท่านผู้ชม โอเคครับขอให้รวยๆปังๆอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อแม่ๆ FC พอ FC ลูกหลานอยากให้ฮอดแสน sub แล้วกดแชร์กดติดตามให้บ่าวแพ็กเด้อแม่ๆ FC ครับ ผู้ใดกดติดตามให้บ่าวแพ็กก็ขอให้ได้โชคได้ลาภสุขุสุขคน ก็ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามทุกๆ user นะครับทุกๆคนเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวแพ็กได้ดีเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ